กูยื่นมือให้มึงช่วยมึงต่อยกูเนี่ย <laughs> เดี๋ยวนะ <laughs> เฮ้ยอาวุธว่ะ อาวุธแบบที่พวกสปีกเกอร์แมนมันใส่นะครับ นี่ เติมพลังให้ร่างกาย อ้าว มับเข้าให้มึงต่อยใครหาขอคืน <laughs> ไม่รู้ว่าถูกตัวหรือเปล่านะแต่ว่าต่อยไว้ก่อนนะ สวัสดีครับสวัสดีครับสวัสดีคุณผู้ชมที่น่ารักทุกๆคนนะครับตอนนี้ก็อยู่ผม wine หนึ่งหนึ่งสามเหมือนเดิมนะครับในวันนี้เราก็มาอยู่กับ reaction skibidi toilet Zombie Universe นะครับเราเดินทางมาถึง อี พี ที่ สิบหก แล้วนะครับจากคลิปที่แล้วที่ผมได้ลง อี พี ที่ สิบเอ็ดถึงสิบห้า ไปนะครับผมได้ปิดคอมเมนต์ไว้นะพอผมมานั่งคิดดูดีๆอืมอาจจะมีคนอยากแลกเปลี่ยนความรู้กับเรานะครับผมเลยตัดสินใจใหม่และถ้าคลิปนี้ถึง ห้าร้อย ไลค์นะครับผมจะเปิดคอมเมนต์ให้คนดูได้แลกเปลี่ยนความรู้กันนะครับถ้าใครสปอยต่อไปนี้ผมจะพยายามปิดหูปิดตาและจะไม่อ่านคอมเมนต์พวกสปอยนะครับผมขอห้าร้อยไลค์แล้วกันนะครับคนดูคงจะไม่ถึงหรอกถ้าถึงผมก็เปิดถ้าไม่ถึงผมก็ปิดไว้นี่แหละกันคนสปอยนะครับถ้าใครอยากจะแลกเปลี่ยนความรู้ก็ฝากกระทืบไลค์เป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะครับแน่นอนครับคลิปที่ผมได้นำ reaction จากช่องของคุณ maosterup นะครับลิงก์อยู่ด้านล่างคลิปนี้เลยนะไปครับผู้ชมเราไปต่อ อี พี ที่ สิบหก กันครับ Blox Th เว็บบริการ Toilet Tower Defense ไม่ว่าจะเป็น unit หรือไอเทมต่างๆ จบครบทุกอย่างใน Blox Th ใครสนใจลิงก์อยู่ด้านล่างคลิปนี้เลยนะครับ อี พี ที่ สิบหก โดนปืนกลืนกินซะงั้น นี่คือราคาที่ต้องจ่ายใช่ไหมครับ เอา โอ้โห กี่ร้อยตัววะเนี่ย ใครมา ระเบิดใคร ใครวะ สปีกเกอร์แมนเหรอ เห็นหัวลำโพงแป๊บๆ เชดเค สปีกเกอร์สเก็ตบอร์ด ตั้งชื่อไปมั่วงั้นแหละ <laughs> เฮ้ย โอ้โห อ้าวไปแล้วหนึ่ง เฮ้ย ร่างหุ่นยนต์ครับ นี่นะ ใครเป็นคนขับอ่ะ อือ เรียบร้อย สปีกเกอร์แมนเป็นคนขับนะครับ กูยื่นมือให้มึงช่วยมึงต่อยกูเนี่ย <laughs> เดี๋ยวนะ <laughs> เออ โดนจับมาที่ไหนอีกเนี่ย อืม ข้างในปืนมันจะมีพลังนะครับ ฐานทัพของพวกลำโพงเหรอ ว้าว อาวุธโคตรเยอะ มีคาตานะด้วย นี่ โคลอสเซียมเหรอ โอ้โห อื้อหือ จับเขมือบเลย ใครอ่ะ เปิดตัวเผ่าใหม่เหรอ เดี๋ยวผมเปิดซับก่อนมีซับปะมีซับครับมีซับโอ้โหผู้คนศัตรูของคุณไม่ใช่พันธมิตรแต่เป็นไวรัสคุณต้องรวมตัวกันเพื่อชัยชนะร่วมกันอือหือส่งหุ่นยนต์ลงมาเปิดประตูมิติได้ด้วยเฮ้ยอาวุธว่ะอาวุธแบบที่พวกสปีกเกอร์แมนมันใส่นะครับนี่เติมพลังให้ร่างกายอ้าวมับเข้าให้มึงต่อยใครหาขอคืน <laughs> ไม่รู้ว่าถูกตัวหรือเปล่านะแต่ว่าต่อยไว้ก่อนนะอือหือโอ้ตึงจัดเลยตัวเนี้ยเนี่ยพลังประตูมิติอ่ะโอ้โหมันก็ตึงเกินผ่ามิติได้ด้วยครับตึงจัดประหลัดบอกมาโผล่ที่ไหนอะเนี่ยเสียงไททันดิวแมนยิงด้วยครับจำเสียงได้เอากลายเป็นซอมบี้ซะงั้นใช่แอตโตไหมครับส่วนหัวแล้วก็ตัวยานคล้ายๆนะขอพลังเหรอเอาไปอ้าวอุ้ยเกือบโดนอือหือเขมือบแหลกเฮ้ยอ๋อยังไม่ตุย ไวจัด อืม ปักระเบิดไว้ทั่วเลยนะ นี่นะ อื้อหือ ตกมาแล้ว เก็บเลยยังด่วน อุ้ย ด่วนเลย โยนไป เออ นี่ไง อือหือ วิวัฒนาร่างกายครับ ว้าว นี่ โอ้โห ตึงจัด ทวิตมาช่วยแล้ว <laughs> กวาดได้หัวโล้นนะ เออ เฮ้ย มีอะไรให้เซอร์ไพรส์อยู่เรื่อยเลย อ้าว อ๋อ ตกใจหมด ไม่ได้ ดิวแมน เอ้า มันเป็นซอมบี้ มืดฟ้ามัวดินเลยทีนี้ โอ้โห คุณนึกว่าแมปดอ นี่ไง งานเข้าแล้ว โอ้โหตาลายนะเนี่ยยอมรับเลยว่าฉากนี้คือตาลายมาก <laughs> เอาตอนนี้ผมว่าน่าจะหลอนประสาทนะตอนเนี้ยเออ ว้าว นี่มันบอสจาก Skibidi Toilet นี่นะไอตัวบอสของแอตโตผมจำชื่อไม่ได้นะครับ ใครจำชื่อได้ก็ฝากคอมเมนต์หน่อย คุณไม่รู้จักฉัน แต่ฉันต้องการความช่วยเหลือจากคุณ ใครอีกอ่ะกำลังเดือดเลยนะครับคนดูเอาไว้มาต่อกันคลิปหน้านะครับสำหรับคลิปนี้ไปแล้ว บ๊ายบาย